สวัสดีบอง สวัสดี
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 ครับ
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 ผมนายธรรมชาติจำนงครับ
ผมนายธีรพัฒน์จันทวันครับผม
ผมนายธีรพัฒน์เจียงทองครับ
ผมนายกฤษดา วงศ์คำครับ
ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิถีพื้นบ้านนะครับ เป็น ภูมิปัญญาขนมไทยครับ เป็นกล้วยบวชชีครับ
ครับ มาดูวิธีการทำครับผม อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่งกะละมัง
อ่าเดี๋ยว
สองกล้วย
เดี๋ยวใส่กล้วย
สามน้ำกะทิ ครับผม
ครับปอกกล้วยใส่กะละมังนะครับ
อ่า
ไม่เป็นตุ้มอ๋อ
กล้วยน่ากินนะ
ครับ
ไม่ต้องมาคนกินเลย
ไอ้โจ้ไปยืนตรงนั้นไหม
คนกินตัวเหยียดตัวอยู่เย้ย
ทำไมยังบนเลย
ไม่เบื่อไอ้เดี๋ยวแม่ต้องไอ้เบื่อ
กล้วยไม่มีเม็ด อ่าห้านาทีพอกล้วยมันมันซุกมันค่อนข้างจะงอมแต่เดียวถ้าว่าเราเจนั่นกล้วยมันจะรุด มันเปลือกหนอกมันจะรุดไม่ช่วย มันจะเปื่อย นี่ อ่าพอกล้วยเจน้ำปูนนี่หมายความว่าแม่กล้วยมันเปื่อย ก็เจน้ำปูนนั่น นะลูกนะ แม่กล้วยมันเปื่อยแม่กล้วยมันเละ เอานี่คือห้างกะทิ
ไม่อยู่ตรงนี้คือ เอาที่มา
ห้างตีใส่เกลือนิดหนึ่งกันนะ ไปก่อนไปก่อน โอเค
ว้าว
ไอ้ดูเดี๋ยวไม่รู้ยืนไปไหนกันนี่
ดูความเลย
เอาลงได้เลยแต่เดียว อันนี้ปบเลยปบเลย แต่ไม่นี่เจ๊ว่ามันมีถุง ไม่ถุง
พี่อาแกะ
ไม่ถุงไม่ถุง
อาแกะเอาไป
ของของผมไป
จาง
มันนาก็อะไร
ในทิกตอก
นั่นแหละเอาเลย
ถุง
โอ้นะ
นิดเดียว
ทำมาหรือไม่ได้ปืนเลยมาเลย
ว่าคิดต่อคิดเลยกูใต้
เองแป๊บนึงไม่ต้องรอให้มันปรุงดีนะ
ครับ
กวนไปยำกวนปะนี
ถ้าตัวกินกันไปถึง
เออ
และนี่นะครับเสร็จแล้วครับกล้วยบวชชี มาชิมกันดูครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
รีวิวจากชาวบ้านแถวนี้ครับ
ผมไป มาจากด้วยเลยกันเดียว
อ๋อ
จิ้มกล้วยบวชชี
หลายง่วงนะครับ ร้อยไหมครับ
กล้วยกับกล้วยกับผม วันนี้ขนมกล้วยบวชชีเสร็จแล้วครับขอขอบคุณคุณแม่อุมาพรที่ทำขนมอร่อยๆให้เราทานและให้เราดูด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ